สวัสดีครับ ผมเคียวคุงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Invader Mode นะ เพราะว่าเพื่อน request มาครับ ก็เลยต้องทำให้มันดูหน่อย ปืนที่ผมเอาไปคือ MG42 กับ Madsen นะ เพราะเป็นปืนที่มีกระสุนเยอะแล้วก็มีความแรงสูง เอิ่ม โหลด รอ มาดูเขาก่อนนะ นี่ก็มีอยู่5รอบ โอเค 5รอบ นิดเดียวจบ โอเค อันนี้เพื่อนอยากดูเฉยๆผมอัดนิดเดียวแล้วกัน ขี้เกียจ แล้วก็ไม่มีเสียงเกมเช่นเคยนะฮะ ใครแก้ได้บอกผมทีฮะ ใช้ Windows XP ครับ เนี่ยเขาหาไม่เจอนะ รอไป แล้วเขาน่าจะกดวิ่งไม่เป็นนะ เราจากที่ดูแล้ว กดวิ่งเป็นไหม Shift อะ วิ่งไม่เป็นแน่เลยฮะ คงไม่เคยเล่นเกมแบบวิ่งแนว Call of Duty มาก่อนเลยวิ่งไม่เป็นมั้ง ช่างเขา อ่ะ มีคนบอกมันเล่นไม่เป็นแล้ว เฮ้อ ขำขำ เออ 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 ขำขำ โอ้ โคตรโง่ อยู่ฝั่งนี้เสือกมองไม่เห็น เอ้า โอ้ กำ เล่นไม่เป็นทั้งคู่ ระยำมึง น่าเบื่อจัง เข้า เข้า อยากเข้าฮะ ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำ เพลงอะไร กูจะรู้กับมึงไหม ไม่อะ ฟังนิดเดียว นี่อยู่รอบที่3นะอีก2รอบก็จบแล้วนะ อย่าไปเศร้ากับมันเลย เฮ้ยติดโอ้ แต่ จิ้ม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 เสร็จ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  เอา อะไรหลับไป เสียงมันอยู่ใกล้ๆนี้ เจอแล้ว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  หลับหลับหลับ ไหนแล้ววะช่างมัน นี่ครับนี่คือระบบวิธีการปรับเมาส์แบบ SF นะช่างเขาฮะ หลับ เหลืออีก2คน ชิหลบได้อีก พวกขี้หลบนะผมเกลียดตัววิ่ง หลับอีกเหลืออีกหนึ่งครับ หากเวลาเราเหลือแค่30วิมันจะแสดงชื่อนะซึ่งมันจะเห็นเราแล้วมันก็จะวิ่งหลบได้อย่างคล่องแคล่วเลย เราก็แทงมันไม่ได้นะ วิธีการแทงไอ้พวกนี้คือล่องหนรอนะ จบเอ้า วืดอีก โอ้ย ชิ โอ้เวลาเหลืออีก30วิแล้วฮะเวรกรรม จบชีวิตกู ขึ้นมาดิ ไปนู่นเลยนะ เหลือ52วิจะทันไหมเนี่ย ตัวเล็กไอ้เหี้ย ต้องใช้สเต็ปเกรียนนะ มึงมาดิสัตว์ เฮ้ย30วิเองอะ ลงมาข้างล่างเลยนะ เสร็จกู สัตว์แม่งไม่ให้กูแทงอีก เนี่ยชื่อมันขึ้นแล้วเราก็แพ้ฮะ เหลือหนึ่งหนึ่งกับไอ้พวกวิ่งเทพเงี้ยเราเบื่อ ทำไมปืนบอมเวลเลอร์มันไม่สร้างให้แรงขึ้นวะเฮ้ยโหฟืด ชนะเกือบอีก2วิ เกือบ เกือบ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  เกือบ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  เฮ้ย ไม่รอดกูระยำอะ เอาละวิธีการเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการขึ้นตรงนี้ให้นะ วิ่งไป โดดกดโดดรัวๆขึ้นได้แหละเย่ ตรงนี้ปลอดภัยหายห่วงไม่มีตัวที่อะไรขึ้นมาได้นะเพราะคนขึ้นได้มันไม่มีกี่คน เราก็เล็งยิงเดี๋ยว รอไว้ นั่นนะชะตากรรมของพวกวิ่งนะเป็นอย่างนั้นนะพวกที่ไม่ช่วยยิงนะ ได้เวลาวิ่งแล้วนะ ชะตากรรมของพวกวิ่งมีอย่างเดียวคือนะตายฮะ เพราะงั้นอย่าวิ่งแนะนำอย่าวิ่ง อะไรบวก skill ขณะนี้ invader ผมเจอแล้วนะอยู่ตรงนู้น เฮ้ย ฟันแม่งเลย ค่อยๆยิงดีกว่า มา เอา เฮ้อเสบเสบเสบ ควายไม่แดกกูเสบเสบ เอื้อหลับหลับ เฮ้ยยิงเลือดไม่ลดเลยพวกนี้ไม่ยิงกันน่าเสียดาย เลือดเลยไม่ลด จนพ่องไอ้เหี้ย จนได้ไงวะ กดชิปเด เอาเวน กดชิป จะได้วิ่งได้ อย่างโง่ ชนะแล้วฮะอย่างนี้เสร็จ มีไก่สองตัว เฮ้ยหลังหลังหลัง อดแดก เนี่ยสเต็ปวิ่ง เดี๋ยวโชว์บั๊กดีกว่า หาหน้า บ้านที่อะไรบ้านพอง ชื่อมันก็เปิดแล้วเนี่ยไอ้ควายมา อดแดกครับพวกนี้ แพ้พวกนี้ ตัวหนึ่งก็วิ่งไม่เป็นอีกตัวหนึ่งก็ ไล่ตามอยู่ น่าจะทันแต่ไม่ทันไม่ทันไม่ทันไม่น่าจะทันได้ เจออย่างนี้ ไม่ทันแล้ว โดดวิ่งวนแบบงงๆอ้าววืดวืดวืด เอื้อชนะแล้วมันก็หลับ ต่อไปฮะเอาเฮ้ยบักบักบักโอ้พุ่งพุ่งพุ่งโคตรไกล เขาเรียกว่าเมื่อกี้มันนั่นนะอะไรอะ บักพุ่งนะอย่าไปคิดมาก โอ้โหไกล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 ไม่ใช่ไกลแล้ว เฮือฟันแม่งแล้ววิ่ง ควายอดแดก คือ เฮือ